สวัสดีค่ะ การทำความดีไม่ใช่เรื่องยากขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะเลือกทำแบบไหน เช่นกันค่ะ การเป็นนักเรียนต้นแบบไม่ใช่เรื่องยากขึ้นอยู่กับตัวเราจะเลือกทำอย่างไร แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้นะ
Run.
แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ได้นะคะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ อย่างนี้ได้นะคะ อย่างนี้ได้นะคะ แบบนี้ได้นะคะ แบบนี้ได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การที่จะเป็นนักเรียนต้นแบบไม่ใช่เรื่องยากเลย อย่าลืมนะคะ แบบนี้ไม่ได้นะ สวัสดีค่ะ